แล้วจะถามว่าเราจะจบไหมมันจะจบครับจบแบบยาวเลย ฮามาสแทบจะไม่เหลือกำลังอะไรมากมาย ถ้าจะมีการกลับมาก่อเหตุอีกก็เป็น10 ปีซึ่งอิสราเอลน่าจะยอมรับได้นะแล้วก็ตอนนี้ ศักยภาพของฮามาสก็หมดไปเยอะแล้วอิหร่านก็ไม่อยากจะทำสงครามกับใครจริงๆจังๆแค่เชียร์คนนู้นคนนี้ไปรบอ่ะตัวเองไม่ยอมรบเองไงไหมเพียงแต่ว่ามันมีตัวยุมาจากอิหร่านเนี่ยก็ทำให้ฮามาสเนี่ยออกมาจับอาวุธเห็นว่ามันเลิกมันไม่สามารถจับอาวุธได้แล้วไอ้จรวดขีปนาวุธอะไรต่างๆหรือว่าท่อไอ้ที่เป็นอุโมงค์ต่างๆถูกยึดหมดแล้วเนี่ยแล้วถ้าเปลี่ยนไปอย่างนั้นนะทุกฝ่ายก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องมารบกันไงผมมองว่าประเทศบริวารต่างๆเนี่ยเมื่อเห็นว่าอิหร่านเนี่ยไม่เอาจริงแล้วเนี่ยผมว่าเขาจะเบาลง
สมรภูมิฝั่งตะวันออกกลางนะคะ มีข่าวเรื่องของความพยายามในการเจรจาเหมือนกันนะคะ ฝั่งนั้นก็เจรจากันไม่หยุด แต่ว่าก็ยังไม่บรรลุสักทีนะคะ กลุ่มฮามาสยอมรับอิสราเอลเป็นอีกครั้งที่ไม่ยอมรับนะคะ โอกาส การหยุดยิงที่ฝั่งตะวันออกกลางเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะ ท่านพงศกรประเมินสมรภูมิตะวันออกกลางยังไงบ้าง
คิดว่าไม่นานครับไม่นานเพราะปัญหาของอิสราเอลเนี่ยซึ่งผมก็ไม่ชอบนะก็คือการกวาดฮามาสถึงจุดสุดท้ายเลยก็คือไปที่ลาฟาคือจะต้องกวาดลาฟาให้ได้ แล้วมันก็มีอุโมงค์มีอะไรต่างๆแล้วก็ที่มันโผล่ไปทางอียิปต์เนี่ยเขาต้องการกวาดให้หมดไอ้นี่ปัญหาของเนทันยาฮูแก แล้วมันก็ทำให้มันก็เกิดความเสียหายเกิดการสูญเสียอะไรมากมายนะครับซึ่งผมไม่เห็นด้วย น่าจะจบที่ชานยูนิสก็น่าจะพอแล้วแล้วก็ให้เวลา คือยอมที่จะมีอันตรายสักนิดหนึ่งใน5 ปี 10 ปีข้างหน้าดีกว่าจะกวาดให้หมดเลยแล้วคุณปลอดภัยแต่ว่ามันเสียหายมากเกินไป เอาละถือว่าโอเคแล้วจะถามว่าเราจะจบไหมมันจะจบครับเพราะอิสราเอลจะลุยที่ลาฟา พอลุยหมดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นประมาณสักสัปดาห์หนึ่ง2 สัปดาห์เนี่ยผมว่ามีการเจรจาคุยกันที่จะปล่อยทั้งตัวประกันแล้วก็ ตอนนี้มีประเด็นอีกว่าเนทันยาฮูจะยอมไหมที่จะผู้นำฮามาสเนี่ยลี้ภัย เพราะว่ามันเจรจาต้อง ผู้นำต้องลี้ภัยปลอดภัยใช่ไหมแล้วก็ปล่อยตัวประกัน ซึ่ง เนทันยาฮูเหมือนก็จะไม่สนใจเลยนะจะบุกอย่างเดียว ผมว่าน่า จะคุย อย่างนี้ดีกว่าที่จะไปไล่จนตรอกเกินไปเพราะมันจะทำให้ เกิดความเสียหายเยอะ นะแล้วก็ตอนนี้ ศักยภาพของฮามาสก็หมดไปเยอะแล้วอิหร่านก็เห็นชัดเจนว่าอิหร่านก็ไม่อยากจะทำสงครามกับใครจริงๆจังๆแค่เชียร์คนนู้นคนนี้ไปรบอ่ะตัวเองไม่ยอมรบเองไงเห็นไหมผมก็เชื่อว่าบริวารอย่างฮามาสอย่างฮูตีคงจะจ่อยอ่ะบอก ลูกพี่ไม่รบเลยลูกพี่ทำท่าเฉย ไม่เอาด้วยดีกว่ากลับบ้านอะไรเงี้ยผมคิดว่าไอ้ภาพนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นดังนั้นก็อิสราเอลเบาๆบ้างก็ได้นะครับ
แต่แบบนั้นก็แสดงว่าสงครามฮามาสอิสราเอลจะใกล้จบแล้วหรือเปล่าคะคือถ้า หยุดยิงรอบนี้ฮามาสเขายอมรับเงื่อนไขผู้นำเกิดลี้ภัยแล้วมันก็จบแล้ว
จบจบนะจบแบบยาวเลย ฮามาสแทบจะไม่เหลือกำลังอะไรมากมาย ถ้าจะมีการกลับมาก่อเหตุอีกก็เป็น10 ปีซึ่งอิสราเอลน่าจะยอมรับได้ครับ
แต่ว่าคือทางฝั่งของอิสราเอลก็จะพอใจหรือเปล่าคะคือดูเหมือนว่าคือเขาต้องการที่จะกวาดล้างเนทันยาฮูก็เคยประกาศไว้ว่าเขาจะกวาดล้างแบบ ไม่ให้เหลือเลยคือกวาดล้างแบบให้สิ้นซาก
มันทำไม่ได้หรอกมันเป็นความคิด กวาดล้างอาวุธก็พอแล้วนะครับแล้วก็คุณไปคุยกันเรื่องของการมี2 state มี2รัฐนะอยู่ตรงนั้นแล้วทำให้เจรูซาเล็มเนี่ยเป็นพื้นที่กลางสำหรับทุกศาสนา แล้วก็รู้จักจะอยู่ร่วมกันสักทีนะครับ คนยิวนะครับคนยิวส่วนใหญ่เนี่ยอยากอยู่แบบนี้ นะครับเพียงแต่ว่ามันมีตัวยุมาจากอิหร่านเนี่ยก็ทำให้ฮามาสเนี่ยออกมาจับอาวุธแต่เมื่อก็เห็นว่ามันเลิกมันไม่สามารถจับอาวุธได้แล้ว ไอ้จรวดขีปนาวุธต่างๆหรือว่าท่อไอ้ที่เป็นอุโมงค์ต่างๆถูกยึดหมดแล้วเนี่ย มันก็รู้สึกปลอดภัยผมว่าตอนนั้นน่ะมันจะเปลี่ยนไปอีกรูปหนึ่งแล้วถ้าเปลี่ยนไปอย่างนั้นน่ะทุกฝ่ายก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องมารบกันไง ปาเลสไตน์ก็มีที่มีทางของเขาทางนี้ก็มีที่แล้วพื้นที่ของปาเลสไตน์เนี่ยดีกว่าที่ของ ไอ้ชาวอิสราเอลอีกนะ ที่ดีกว่าที่ไปอยู่ตรงกลางแล้วก็อุดมสมบูรณ์กว่าอิสราเอลสิอยู่ที่แห้งแล้งนะครับแต่ว่ามันก็ แต่ถ้าเกิดต้องเลิกคิดก่อนว่าจะต้องลบอิสราเอลออกจากแผนที่โลกอ่ะไอ้ความคิดนี้ต้องเลิกก่อนโดยเริ่มต้นจากอิหร่านก่อน อิหร่านต้องเลิกก่อนมิฉะนั้นอิสราเอลมันจะไปโจมตีนะว่าอิสราเอลเขาบอกชัดเจนคราวที่แล้วที่เขา ไปปล่อยนู่นปล่อยนี่ใส่นิดหน่อยเนี่ยเพื่อจะบอกว่าเขาพร้อมจะจัดการอิหร่านในทุกเวลาเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับเขามากนะครับก็ผมคิดว่าอิหร่านก็คิดเหมือนกันครับ
แต่คือถ้าเช่นนั้นเรามอง step ต่อไปอิสราเอลฮามาสจบเนี่ยความรุนแรงเป็นจุดๆที่เราเห็นในตะวันออกกลางเดี๋ยวอิหร่านเดี๋ยวอิรักเดี๋ยวซีเรียหรือเลบานอนกระทั่งทะเลแดงด้วยนะคะมันจะจบลงตามไหมคะ
ในพื้นฐานผมเนี่ยผมมองว่าประเทศบริวารต่างๆเนี่ยเมื่อเห็นว่าอิหร่านเนี่ยไม่เอาจริงแล้วเนี่ยผมว่าเขาจะเบาลง ไปยุไม่ขึ้นอ่ะ ไม่รู้จะยุไปทำไมผมจะไปลบให้คุณทำไมในเมื่อคุณเองคุณยังไม่ยอมออกมาเปิดหน้าสู้เลยอะไรเงี้ยเราจะไปมีความหวังอะไรกับอนาคตที่คุณพูดวาดหวังไว้อย่างดี ว่าจะเกิดการลบอิสราเอลจากแผนที่โลกได้อะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ครับ